ผู้ป่วยเบาหวานก็ควรจะคุมอาหารร่วมด้วยนะคะ วันนี้หมอจะพูดถึงเรื่อง 5 อาหารที่ผู้ป่วยเบาหวานควรเลี่ยงค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ หมอก็จะมาเล่าให้ฟังว่า 5 อาหารอะไรบ้างที่คนไข้เบาหวานควรจะเลี่ยงนะคะ รวมทั้งคนไข้ที่มีเบาหวานลงไตแล้วมีไตเสื่อมแล้วค่ะ ก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปใน แต่ละระยะของไตนะคะ สำหรับอาหารกลุ่มแรกเลยนะคะ เวลาคนไข้ถามหมอว่าคุณหมอควรจะทานอาหารอย่างไรนะคะ อันแรกที่ต้องตอบก่อนเลยว่าอาหารหวานนะคะ ก็หมายถึงน้ำตาลทุกอย่างเลยนะคะ น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลกรวดนับหมดนะคะ รวมทั้งน้ำผึ้งนะคะ นอกจากนี้ยังรวมไปถึงกลุ่มขนมหวานต่างๆนะคะ น้ำหวาน น้ำอัดลม ขนมหวาน ช็อกโกแลต ลูกอม ถ้าเป็นไปได้กลุ่มนี้ควรจะเลี่ยงทั้งกลุ่มนะคะ ทั้งคนไข้ที่เป็นเบาหวานที่มีเบาหวานลงไต และก็ยังไม่มีเบาหวานลงไตค่ะ
สำหรับน้ำตาลเทียมนะคะ คนไข้สามารถทานน้ำตาลเทียมได้นะคะ แต่ว่าในคนไข้ที่ชินกับการทานน้ำตาลเทียมอะค่ะ นั่นก็แปลว่าคนไข้ยังติดรสหวานอยู่นะคะ สุดท้ายในระยะยาวอะค่ะ คนไข้ก็จะกลับไปทานอาหารอื่นที่หวานโดยที่ไม่ใช้น้ำตาลเทียมนะคะ ก็จะทำให้ ระยะยาวการคุมน้ำตาลของคนไข้อะค่ะ ก็จะไม่ได้ดีเท่าที่ควร ดังนั้นหมอก็คิดว่าก็ควรจะปรับลิ้นของตัวเองให้คุ้นชินกับอาหารหวานให้น้อยกว่าปกติ อันเนี้ยก็จะดีที่สุดนะคะ แต่ถ้าถามว่า น้ำตาลเทียมทานได้ไหม ก็คือทานได้นะคะ
กลุ่มที่ 2 ก็คือผลไม้นะคะ คนไข้บางคนจะเข้าใจว่าอ๋อ ถ้าเกิดว่าทานผลไม้เนี่ยเป็นน้ำตาลดี แปลว่าทานเท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัด ไม่ใช่นะคะ ผลไม้ค่ะ น้ำตาลจากผลไม้คือน้ำตาลฟรุกโตสค่ะ คือน้ำตาลเช่นกันนะคะ ถ้าเกิดทานเยอะๆน้ำตาลก็ขึ้นเหมือนกันนะคะ โดยการทานผลไม้ค่ะ หมอก็แนะนำว่าก็ควรจะทานเป็นตัวเนื้อผลไม้นะคะ ไม่อยากให้ทานเป็นน้ำผลไม้ เพราะว่าถ้าเกิดทานเป็นเนื้อผลไม้เนี่ยก็จะได้กากใยที่ช่วยในการขับถ่ายด้วยนะคะ รวมทั้งน้ำตาลค่ะ ถ้าเกิดว่าเราคั้นเป็นน้ำผลไม้เนี่ยก็จะได้ปริมาณน้ำตาลที่สูงขึ้นนะคะ โดยสัดส่วนของการทานผลไม้ค่ะ ก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ถ้าผลไม้ไหนน้ำตาลเยอะก็จะให้ทานน้อยหน่อย แต่ถ้าผลไม้ไหนน้ำตาลน้อยก็จะทานได้มากขึ้นค่ะ ถ้าเกิดเป็นในผู้ป่วยเบาหวานค่ะ ที่ค่าการทำงานของไตยังปกติ หรือว่าอาจจะมีไตเรื้อรังระยะที่ 1 2 3A ที่ผลเลือดโพแทสเซียมยังอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างปกติ กลุ่มนี้ก็ดูเฉพาะว่าหวานมากแล้วก็ทานน้อยหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดคนไข้เป็นไตระยะ 3B ขึ้นไปนะคะ ระยะ 4 ระยะ 5 ที่ยังไม่ฟอกเลือด หรือว่าระยะ 5 ที่ฟอกเลือดแล้วค่ะ กลุ่มนี้ก็ อาจจะมีแนวโน้มโพแทสเซียมสูงนะคะ ถ้าเกิดตรวจเลือดมาแล้วระดับเกลือแร่โพแทสเซียมสูง หรือว่าคุณหมอแนะนำให้จำกัดอาหารโพแทสเซียม นอกจากจะต้องดูว่าผลไม้ไหนค่ะ มีน้ำตาลเท่าไหร่ แล้วก็จะต้องดูด้วยนะคะว่าผลไม้ไหนมี โพแทสเซียมมากน้อยขนาดไหนนะคะ
สำหรับเรื่องผลไม้นะคะ ว่าคนไข้เบาหวานสามารถจะทานได้เท่าไหร่ก็ดูส่วนตามนี้เลยนะคะ โดยคนไข้เบาหวานที่ยังไม่ได้เป็นโรคไตหรือว่าเป็นไตระยะ 1 2 3A ค่ะ กลุ่มนี้โพแทสเซียมค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ปกติ คนไข้สามารถเลือกได้ ทั้งในผลไม้ที่โพแทสเซียมต่ำแล้วก็โพแทสเซียมสูง โดยสัดส่วนที่ทานก็ทานได้ตามนี้เลยนะคะ อย่างเช่นแอปเปิล1ผลเล็กนะคะ ส้มเขียวหวาน1ผล ส้มโอ2กลีบ ชมพู่3ผล ลิ้นจี่ มังคุด เงาะ สลัด4ผล ลองกอง6ผล แล้วก็สับปะรด6ชิ้นคำ องุ่น8ผลแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไตเริ่มเสื่อมลงค่ะ เป็นไตระยะ 3B 4 แล้วก็5ที่ทั้งฟอกเลือดแล้วก็ยังไม่ฟอกเลือดนะคะ กลุ่มนี้เกลือแร่โพแทสเซียมมีแนวโน้มค่อนสูงค่ะ ก็ควรจะเลือก ผลไม้ที่โพแทสเซียมต่ำนะคะก็พยายามเลี่ยงกลุ่มที่โพแทสเซียมสูง เช่นกลุ่มที่เป็นฝรั่ง แก้วมังกร ทุเรียน กล้วยไข่ กล้วยหอม กล้วยน้ำว้านะคะ ขนุน มะขาม ถ้าเกิดไม่จำเป็นคิดว่ากลุ่มผลไม้โพแทสเซียมสูงอาจจะต้องเลี่ยงไปก่อน แต่ถ้าเกิดอยากทานจริงๆเลยก็จะต้อง ลด ปริมาณของ ผลไม้ในกลุ่มนี้ในสัดส่วนที่โชว์ให้ดูอีกนะคะ
และสำหรับวันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดที่มีคำถามค่ะ สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะคะ และท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe แล้วก็กระดิ่งด้วยนะคะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลยมลวันนี้ สวัสดีค่ะ